ครับน้องๆครับต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของโจทย์ข้อ สี่สิบสอง นะครับ ข้อสอบ เก่าวิชาคณิตศาสตร์นะครับการสอบเตรียมทหารปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหล่าตำรวจนะครับก็ผ่านข้อแรกมาแล้วเนาะต่อไปเราก็มาถึงข้อ สี่สิบสอง นะครับกำหนดให้ A และ B เป็น Set ของจำนวนจริงจงพิจารณาว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้องนะครับก็จะมีกอไก่ขอไข่คอควายงองูซึ่งก็จะมีเครื่องหมายมากมายเช่นเครื่องหมาย union นะครับเครื่องหมาย intersection แล้วก็เครื่องหมาย prime ก็คือไม่รวมส่วนนั้นเข้าไปด้วยนะครับทีนี้เนี่ย น้องจะสังเกตว่ามันมีโจทย์ มันไม่ใช่ดิมันมีตัวเลือกที่เกี่ยวกับ union intersection เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่จะนะครับอ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะพี่จะเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์นะครับเหมือนข้อ สี่สิบเอ็ด แล้วเขียนให้ A กับ B ซ้อนทับกัน อ่ะดูนะครับเขียนให้ A กับ B ซ้อนทับกันสมมุติว่านี่เป็น Set A นะครับนี่เป็น Set B แล้วก็ Set ที่ควบคุมใหญ่สุดก็คือ Set U นะครับสมมุติเฉยๆนะสมมุติเฉยๆนะครับ เฉพาะ A ลบ B คืออยู่ใน A ไม่อยู่ใน B เนี่ยนี่ตรงนี้คือ A ลบ B อยู่ใน A ไม่อยู่ใน B นะครับเฉพาะเฉพาะโซนสีน้ำเงินตรงนี้นะนะครับ พี่ให้เป็น A เล็ก นะครับต่อไป อยู่ใน B ไม่อยู่ใน A นี่ตรงนี้ เห็นปะอยู่ใน B ไม่อยู่ใน A ตรงนี้นะครับให้เป็น B เล็ก ต่อไปส่วนที่ intersection กันนะครับ เป็น C cat ทันไหมแล้วก็ส่วนที่เป็น A union B แล้วก็ prime ก็คือไม่ก็คือไม่รวม A ไม่รวม B อ่ะไม่รวม A ไม่รวม B อ่ะนะครับแต่ยังอยู่ใน U นะ ยังอยู่ใน U นะครับยังอยู่ใน U ให้เป็น D dog ทันไหม ทันไหมครับทันไหมครับ ทันไหมครับ แค่นี้พอ นะครับแล้วเราจะมาพิจารณาตัวเลือกของแต่ละตัวเลือกกันนะครับดูกอไก่เขาบอกว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง เห็นไหม ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับดูกอไก่นะครับค่อยๆไล่ไปนะครับ A union B เท่ากับ A union B ลบ A อ่ะโอเค A union B ครับ เอ่อ A union B คือตรงนี้ ถูกป่ะ A union B คือตรงนี้ พอ A union B ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าอ๋อมันคือ A เล็ก B เล็ก C เล็กถูกป่ะมันคือสามส่วนบวกกันเลยนะครับมันคือ A เล็กบวก B เล็กบวก C เล็กถูกป่ะจริงๆจริงๆมันคือ A บวก C บวก B แหละแต่เราสลับที่การบวก โอเคไหมโอเคไหมครับเราสลับที่การบวกได้ นะครับ ทีนี้นะครับทีนี้ เรามาหาตรงนี้บ้าง A union B ลบ A Set A คืออะไร Set A คือส่วนนี้กับส่วนนี้ถูกไหมส่วนนี้กับส่วนนี้มันจะรวมเป็นก้อนกลม ถูกไหมครับ Set A ก็คือ A บวก C นะครับ union กับ B ลบ A ครับ B ลบ A คืออยู่ใน B ไม่อยู่ใน A นี่ไง นี่ อยู่ใน B ไม่อยู่ใน A ก็คือ B boy ถูกไหม ถูกไหมครับ ถูกปะถูกไหมครับ ซึ่งส่วน A บวก C ถ้า union B มันก็คือ A บวก C บวก B หรือ A บวก B บวก C นั่นแหละนะครับ สลับที่การบวกกันนะครับ อันนี้ก็ A บวก B บวก C ถูกไหม ถูกครับกอไก่ก็เลยเป็นตัวเลือกที่ถูกหนึ่งข้อ โอเคไหมครับ ถ้ามองในรูปแบบของ Set A union B A union B คือหมดเลย A union B หมดเลยก็คือ A B C ใช่ไหมครับ เท่ากับ A นะครับ A บวก B ที่รอ union กับอยู่ใน B ไม่อยู่ใน A อยู่ใน B ไม่อยู่ใน A คือ B boy ถูกปะครับ ถูกปะเนี่ยสามส่วนนี้ union กัน มันก็ได้ A B C นั่นแหละ ถูกไหมทำให้กอไก่ถูกนะกอไก่ถูกต้อง เขาถามอะไร เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องใช่ไหม ไม่ตอบกอไก่ ไม่ตอบกอไก่กอไก่ยังเป็นข้อที่เราไม่ตอบ เคลียร์ไหมครับ เคลียร์ไหมนะครับ คนที่ต้องการจดนะ อ่า ตรงนี้ก่อน คนที่ต้องการจดสามารถหยุดวิดีโอจดได้นะครับ ต่อไปครับ ในส่วนตรงนี้นะ หยุดวิดีโอจดได้นะครับ โอเคกอไก่ผ่านนะครับ ต่อไปขอไข่ดูครับ ขอไข่ ขอไข่ครับ A ลบ A union B prime เท่ากับ A prime intersect B prime พี่ดูทรงแล้ว ขอไข่นี่แหละ ที่ต้องตอบ สาเหตุเป็นเพราะอะไรดูนะครับ A prime intersect B prime มันคือ A union B แล้ว prime ส่วนที่น้องต้องท่องตั้งแต่เรียนเรื่อง Set เลยนะครับ ก็คือ A union B แล้ว prime มันมีค่าเท่ากับ A prime intersect B prime อันนี้ต้องท่อง บอกเลยใครที่เรียนเรื่อง Set ก็ยังไงคุณก็ต้องท่อง หรืออีกสูตรหนึ่ง A intersect B prime มันคือ A prime union B prime อันนี้ก็ต้องท่อง เพียงแต่ข้อนี้มันใช้สูตรบน เนี่ยข้อนี้มันใช้สูตรนี้ โอเคปะนะครับ ข้อนี้มันใช้สูตรนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ A prime intersect B prime มันก็คือ A union B แล้วก็ prime ตรงนี้เราจะสามารถเขียนได้เลยว่ามันคือ A union B แล้วก็ prime ตรงนี้ใส่เครื่องหมายเท่ากับ เห็นปะอันนี้ยังเหมือนเดิม อันนี้ก็แปลงรูปนะครับ ทางซ้ายคุณจะเขียนว่ายังไง A ลบ A union B prime แค่นี้ก็ผิดแล้วจ้า เพราะอะไร เพราะไอเนี้ยมันก้อนเดียวกัน ค่ามันเท่ากันเห็นปะ ค่ามันเท่ากันเห็นไหม เห็นไหมครับ ถูกปะแค่น้องย้ายข้างทางคณิตศาสตร์นะ อันเนี้ยมันได้ A ลบก้อนสี่เหลี่ยมเท่ากับสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นนะครับ A เท่ากับสี่เหลี่ยม บวกสี่เหลี่ยม เท่ากับสองสี่เหลี่ยม A คืออะไรอ่ะ A คือ A คือ A บวก C เห็นไหม A คือ A บวก C ใช่ไหมครับ A บวก C ถูกไหมครับ และไอตัว A union B prime A union B prime คือ A union B เขาเรียกนะ ไม่อยู่ใน A union B ไม่อยู่ใน A union B ก็คือ D dog นี่ไง ไม่อยู่ใน A union B คือ D dog เนี่ย แล้วน้องก็ได้เท่ากับ สองเท่า D dog เนี่ย มันจะเท่ากันได้ยังไง เห็นปะผิดแล้ว เนี่ย ผิดแล้ว ส่วน A บวก C เท่ากับ สอง เท่าของ D dog ผิดแล้ว จบเลยครับ ตอบขอไข่ครับ การเขียนแผนภาพ ไม่ต้องเขียนให้ยาก พยายามตีความให้มันง่าย ง่ายที่สุด รวดตีความให้เข้าใจง่าย รวดเร็วนะครับ ตีความให้เข้าใจง่ายรวดเร็วนะครับ คือข้อนี้ได้คำตอบเลยนะ บอกก่อน ทีนี้คำถามคือ ตัวเลือกอื่น เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ตัวเลือกอื่นทำไมยังถูกอยู่ อ่ะดูคอควาย ดูคอควาย นะครับ คอควายนะครับ A prime intersect B prime เท่ากับ A union B prime แน่นอน ไอ้นี่มันสูตร เขียนให้ดูแล้ว มันเป็นสูตรว่า A union B prime เท่ากับ A prime intersect B prime ตรงนี้น้องสามารถเขียนได้อย่างหนึ่งว่า A prime intersect B prime ทางซ้ายก็เป็น A prime intersect B prime ก็จริงอ่ะ ก็ถูก ไม่ได้ผิดนะ คอควายก็คือถูก โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูก โจทย์ถามว่าข้อใดไม่ถูก ตอบไปแล้วจ้าตอบขอไข่ โอเคไหม เพียงแต่ตอนนี้พี่เช็คมาเช็คให้ดูเฉยๆว่าคอควายไม่ใช่คำตอบ แล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งคืององูก็ไม่ใช่คำตอบนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ต่อไปงองูดูนะครับ งองู B prime intersect A B prime intersect A เท่ากับ A ลบ A intersect B โอเคนะนะครับ อ่า A B C โอเค ดูแผนภาพตัวนี้ นี่ A นี่ B นี่ A B C D นี่ U ทันไหมครับ ทันนะ เหมือนแผนภาพข้างบนนะ บอกบอกก่อน เหมือนเปียบนะครับ เหมือนเปียบ เหมือนเปียบ หลายคนบอกว่า เฮ้ยทำไมคราวนี้พี่สอนเร็วอ่ะแน่นอน ต้องสอนเร็วเพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ มันเป็นการ มันเป็นข้อสอบจริงเนาะ ข้อสอบจริงเนี่ย คุณต้องมีความรู้พื้นฐานแน่นมาก รวมทั้ง skill การทำแบบฝึกหัดระดับแบบระดับระดับดีมากระดับหนึ่งนะครับ จะมามัวงม union คืออะไร intersection คืออะไร อันนั้นขออนุญาตนะครับ ไปเรียนไปซื้อคอร์สเรียนออนไลน์ของ THAICADET ได้เรามีขายนะครับ มีขายอธิบายละเอียดยิบเลยนะครับ อ่ะ B prime intersect A นะครับ B prime intersect A B prime คืออะไร B prime คือไม่อยู่ใน B สิ่งที่ไม่อยู่ใน B คือมีอะไรบ้าง A กับ D dog สิ่งที่ไม่อยู่ใน B นะ ไม่อยู่ในก้อนเนี้ย ไม่อยู่ในก้อนเนี้ยนะครับ ไม่อยู่ใน B คือ A กับ D dog นะครับ A กับ D dog เนาะ A กับ D dog นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น A บวก D dog ถูกไหมครับ intersection กับ Set A ครับ Set A คือ A บวก C ถูกปะ Set A คือ A บวก C นะครับ A บวก D dog intersection กับ A บวก C A บวก C A ซ้ำครับ ไม่ต้องเขียนซ้ำไม่ต้องเขียน สอง A นะ มันจะได้ A บวก C cat บวก D dog นะครับ เซตเนี้ยจะได้ A บวก C cat บวก D dog นะครับ เท่ากับ อ่ะ ตัวนี้ Set A นะครับ เป็น A บวก C นะครับ ลบด้วยนะครับ A intersect B ครับ A intersect B คือ A intersect B คือ เอ่อ A intersect B C cat คือ C cat A บวก C ลบ C ตัวนี้ตอบเซตเดี๋ยวนะ ตัวนี้ตอบเซตอ่ะ เอ่อ A ลบ เดี๋ยวนะเช็คแป๊บนึง งองูต้องถูกดิ B prime intersect A เท่ากับ A ลบ A intersect B นะครับ B prime B prime คือ A D dog A D dog อ๋อ โอเค พี่ทำตรงนี้ผิด ขออภัยครับ ขออภัย ขออภัย ขออภัยทำตรงนี้ผิด พี่ทำตรงนี้ผิด A D dog ครับ ส่วนของ A D dog พอมัน intersect กับ A A D dog intersect กับ A คือต้องตอบส่วนที่ทั้งสองส่วนมีเหมือนกัน คือตอบแค่ A อันนี้ต้องตอบแค่ A ครับ ต้องตอบแค่ A ถ้าถ้าจะดูภาพ ถ้าจะดูภาพก็คือ A เนี่ย A D dog เนาะ A D dog คือตรงนี้ เนี่ย A D dog ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินเนี่ยนะ สีน้ำเงินนะครับ A บวก D dog นะครับ มันไป intersection กับ A บวก C นะครับ ไป intersection กับ A บวก C ก็คือไป intersection กับส่วนสีแดง คำถามคือน้ำเงินกับแดงอะ ส่วนที่มีทั้งน้ำเงินและมีทั้งแดงคืออะไร คือส่วนนี้ โอเคป่ะ คือส่วนนี้ ก็คือส่วนที่เป็น ก็คือส่วนที่เป็น A เดียว โอเคไหมครับ เขียนจนเปิดเลยอะ ขออภัย นะครับ ขออภัย A D dog ส่วน A D dog intersect กับ A บวก C มันจะได้ A เดียวครับ ตรงนี้ได้ A เดียว แล้วตรงนี้นะครับ ด้วยความที่เป็น A บวก C พอมันลบ C ใช่ป่ะ มันก็จะเหลือ A เดียว ทั้งหมดตรงเนี้ยเหลือ A เดียว มันจะได้ A เท่ากับ A ซึ่งจริงนะครับ ซึ่งจริง ทำให้ตัวงองูก็ถูก งองูก็ไม่ผิดนะ งองูก็ไม่ผิดนะครับ การพิจารณา Set บางทีว่าต้องย้อนกลับไปดูภาพนิดนึง เฮ้ย เออ ภาพเป็นยังไงนะครับ ภาพเป็นยังไง เราตีตีความถูกหรือเปล่านะครับ โอเค คอควายนะครับ คนที่ต้องการจดสามารถหยุดวิดีโอจดได้นะครับ แล้วก็ส่วนของงองูนะ คนที่ต้องการจดสามารถหยุดวิดีโอจดได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นส่วนในในส่วนของสองข้อนะครับ เอ่อ ที่พี่ได้อธิบายในวันนี้นะ ก็ขออนุญาตหยุดไฟล์วิดีโอไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสในครั้งต่อไป อาจจะเป็นวันต่อไปวันพรุ่งนี้หรือวันต่อไปเนี่ยพี่ก็จะไปอธิบายนะครับ ในส่วนของข้อต่อไปนะ เดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ